Gate 2. Gate 3. Gate 5. Gate 6. Pick up your weapons and fight.
ออกมาด้วยความคึกคักนี่โอ้โหแต่ละคนนั้นน่ารักจริงๆมีโบกระต่ายสาย คาดลายเสือขึ้นมาด้วย ครับเริ่มแรกเราก็ต้องโชว์สเต็ปก่อน โอ้โหดูแต่ละคนเนี่ย เห็นไหมนี่ครับความเข้มแข็ง นี่โชว์การ warm up แต่ทุกคนที่ทำได้มาตรฐานมากเลยท่าทางนะครับเข้มแข็งมาก โอ้โหโดยเฉพาะคนกลางนะครับน่าแกใส่อารมณ์น่าดูนะฮะ ดีมากเลยดีมากเลยนะ โอ้จะเห็นว่าการใช้เวลาซ้อมไม่กี่วันนะแต่นักเรียนสามารถที่และนักเรียนเกือบ50 คนนี่ มีกระบวนการวางแผนแล้วก็ฝึกซ้อมกันแล้วก็ออกมาได้อย่างนี้เนี่ยโอ้โห ขอนับถือเลย ยากนะที่การทำงานเป็นทีมเนี่ยแล้วก็เป็นห้องเนี่ย แล้วผลงานออกมาอย่างพร้อมเพรียงไม่ธรรมดานะครับ ขอต้อนรับคณะศึกษาดูงานนะฮะ ก็เยี่ยมชมโรงเรียนเราแล้วตอนนี้ก็แวะมายังจุดตรงนี้นะฮะก็ขอเรียนเชิญนะครับอันนี้เป็นการแสดงผลงานนักเรียนนะฮะ ใน วิชาพละศึกษา ในการสร้างสรรค์ผลงานนำวิชาความรู้ทักษะที่ได้เรียนในชั่วโมงนำมาประยุกต์ใช้ เป็นจุดสุดท้ายของนักเรียน ให้นักเรียนมีการทำงานร่วมกันวางแผนแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ในด้านการออกกำลังกาย อันนี้เป็นท่าโดนจับถอดเสื้อบิดแล้วก็ม้วนตัว ให้คนร้ายบาดเจ็บนะครับ เมื่อโดนลวนลามรับหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะโชว์สเต็ปนี้โดนจับแขนข้างเดียวนะแล้วก็จับกด ทำให้คนร้ายต้องปล่อยมือเลย แล้วก็กระสบกระสายแน่ใช่ไหมแต่ละคนนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข มีความสุขเมื่อโดนฉุด เมื่อกี้ก็แสดงท่าป้องกันตัวไปนะครับ ก็ขอต้อนรับนะฮะคณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนชัยสิทธิ์ ทาว่านะครับจากจังหวัดปทุมธานีนะฮะท่านก็ มาศึกษาดูงานที่โรงเรียนเรา ที่กำลังชมนี้เป็นการแสดงผลงาน สร้างสรรค์การออกกำลังกายนะครับของนักเรียนชั้นม.5 ในวิชาศิลปะการป้องกันตัว ซึ่งนักเรียนจะต้องนำทักษะที่ได้เรียนมา ตั้งแต่ต้นเทอมนำมาประกอบและสร้างผลงานออกมา นี่เป็นผลงานของม.5/6 ครับ ก็จะสลับ แสดงท่าป้องกันตัวด้วย แล้วก็ท่าหลอกล่อคู่ต่อสู้ด้วย <laughs> เป็นการบริหารร่างกายนั่นเอง เป้าหมายก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรง เอาละครับเราก็ปรับรูปขบวนครับตอนนี้ จะสร้างร่างกายให้แข็งแรง เอาละออกไปแล้วครับนี่ครับเดินมาเลยครับนี่อย่านะนี่ตัวโกงให้รู้ว่าตัวโกง <laughs> แค่เดินมาเดินธรรมดาเขาก็รู้แล้วนะ ให้มันรู้บ้างว่าเจ้าแห่งซอยนี้เป็นของข้านี่จ้า ใครจะมาใหญ่เกินข้าไม่มี เอาละครับนางเอกที่อยู่ตรงกลาง คนกลางนี่หน้าผมมองตั้งนานแล้วหน้าเหมือนตั๊ก ดาราหนังตั๊กอะไรนะ ตั๊กบริบูรณ์เฮ้ยนั่นผู้ชายแล้ว
ตั๊กสิริพร
เอาละครับ เฮ้ยหันมาสิ <laughs> นี่ตบซะเลยบล็อกนี่โอ้โห ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่มีใครช่วยแล้วดูท่าแล้วนะฮะ นี่ครับมา จับแขนหลุดได้นะ โดนนะดูแต่ละท่านะครับนี่ ดูหน้าตาไม่น่าฉุดเลยนะ เอาละครับ ตอนนี้มีโจรนะเสื้อแดงมานะครับอยู่ด้านหน้าเสาธงจะทำยังไงอะเสื้อเขียว <laughs> เอาไม่ใช่ เอาละครับท่านี้เป็นท่าโดนเมื่อโดนบีบคอ ยกแขนขึ้นไปแล้วก็บิดตัวแล้วก็ฟันมือลงแล้วก็จะหลุดได้ง่ายๆนะฮะ นะครับดูอีกครั้งหนึ่งดูอีกครั้งหนึ่งครับทำไงครับ ท่านี้ เมื่อถูกบีบคอก็ให้ก้มศีรษะลงแล้วก็ม้วนบิดตัวออกด้านข้างก็จะรอดปลอดภัย นะเป็นสองวิธีแล้วนะอันนี้โดนจับแขนสองแขนด้านหน้าไปก้าวเข้าไป นะแล้วเกร็งข้อมือแล้ว สะบัด เดินถอยหลังมาหนึ่งก้าวก็หลุดอีกแล้วนะครับดูอันนี้ทำไงครับเมื่อโดนจับแขนข้างเดียว ทำยังไงครับ ก้มตัวลงไปครับโดยการแล้วก็เกร็งและดึงแขนออกด้านหลังนะแค่นี้เองนะนักเรียนไม่ต้องใช้เป็นหลักของฟิสิกส์ ก็จะหลุด ก็เป็นสร้างสรรค์ผลงานด้วย5/6 นะฮะ นักเรียนสามารถเอาท่าต่างๆเหล่านี้ออกกำลังกายได้นะ ก็จะแปรรูปไปเรื่อยๆนะรูปขบวนรูปแถว ตอนนี้ก็ตั้งเป็น4หน้ากระดาน4แถว อันนี้ก็ปรับขบวนเข้ามาครับ ก็จะไปนั่งถ่ายรูปนะฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับ